วันนี้ก็มาอยู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับ ผมแห่ง อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมเยื้องๆจะไปทางจังหวัดเลยนะครับ พี่น้องครับ สถานที่ตรงจุดนี้ก็คือศาลเจ้าปู่หลุบนะครับ ศาลเจ้าปู่หลุบที่คนอีสานชอบเรียกกันว่า ปู่หลุบนะครับ ผมศาลเจ้าปู่หลุบนะครับ พี่น้องครับ ด้านหลังผมก็คือองค์พระพุทธรูป พระพุทธรูปรัตนปฏิมากรนะครับ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณนะครับ สร้างมาเมื่อปีประมาณปี 2507 นะครับผม ปี 2507 เสียงรถนะครับผมเสียงรถเพราะว่าผมก็ อยู่ข้างๆถนนนะครับศาลเจ้าปู่หลุบก็ตั้งอยู่ เส้นทางจะไปจังหวัดเลยนะครับ พี่น้องครับ ท่านใดที่ไม่เคยมาก็เรียนเชิญนะครับผมมากราบไหว้ขอพร ปู่หลุบได้นะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศดีๆครับวันนี้ครับบรรยากาศเย็นสบายนะครับ พี่น้องครับ ครับผมจะเดินทางกลับนะครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ